เกมบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกที่อาร์เซนอลบุกพ่ายลิเวอร์พูล ศูนย์ต่อหนึ่ง ยังคงมีเสียงวิจารณ์ต่อเนื่อง ล่าสุดธีโอ วัลค็อตต์อดีตปีกความเร็วสูงของปืนใหญ่ ออกมาพูดถึงสิ่งที่ทีมขาดหายไปในเกมนี้ว่า คือความกล้าที่จะเสี่ยง โดยเฉพาะในเกมรุก ที่ควรทำให้มากกว่านี้ หากหวังจะล้มทีมใหญ่อย่างหงส์แดงได้ วัลค็อตต์มองว่าเกมนี้จริง ๆ แล้วทั้งสองทีมไม่ได้เล่นในระดับที่สมควรเป็นผู้ชนะชัดเจน แต่สิ่งที่ตัดสินผลการแข่งขัน คือจังหวะพิเศษที่ลิเวอร์พูลสามารถฉกฉวยไว้ได้ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่อาร์เซนอลยังไม่มี ผมคงไม่ถึงขั้นบอกว่าอาร์เซนอลเล่นในระดับที่ไม่สมควรเป็นผู้ชนะ ที่จริงแล้วผมคิดว่าเกมนี้ไม่มีทีมไหนที่สมควรชนะด้วยซ้ำ มันคือเกมที่ตัดสินกันจากจังหวะเล็กๆเสมอ และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม อดีตดาวเตะวัย สามสิบหก ปีชี้ชัดว่าสิ่งที่แตกต่างคือความกล้าในการเสี่ยง โดยเฉพาะนักเตะในแนวรุกที่ยังเล่นกันแบบรอบคอบเกินไป ความแตกต่างของเกมคือการกล้าเสี่ยง และผมมองว่านั่นคือสิ่งที่อาร์เซนอลกำลังขาดไปในตอนนี้ ถ้ากองหน้ากล้าเสี่ยงมากกว่านี้ พวกเขามีโอกาสชนะได้แน่นอน วัลค็อตต์ยังมองบวกกับแท็กติกและการเปลี่ยนตัวของมิเกลอาร์เตต้า โดยเฉพาะจังหวะที่ส่งเอเบเรชีเอเซ่ลงสนาม ผมคิดว่าโดยรวมเขาเปลี่ยนตัวได้ถูกจังหวะ และแผนการเล่นก็กำลังไปได้สวยสำหรับอาร์เซนอล ตอนที่เอเซ่ลงมา เขาสร้างความแตกต่างได้เลย เขาทะลวงแนวรับลิเวอร์พูลและเกือบสร้างปัญหาใหญ่ได้ แต่ถ้าเขาได้ลงเร็วกว่านี้ เราอาจได้เห็นผลลัพธ์ที่ต่างออกไป สรุปแล้ววัลค็อตต์มองว่าอาร์เซนอลยังคงเดินมาถูกทาง แต่ถ้าต้องการก้าวไปอีกระดับ และลุ้นแชมป์จริง ๆ นักเตะเกมรุกจำเป็นต้องกล้าเสี่ยงมากขึ้น กล้าเล่นในจังหวะที่อาจผิดพลาดได้ แต่สามารถสร้างความแตกต่างได้ในเกมใหญ่ แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ